คะมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย
ทานสม่ำเสมอไหม
อ่า
อืม
ปริมาณ
ค่ะ
เราบอกว่าเริ่มต้นต้องรับประทานเท่าไหร่
ค่ะ
แต่คุณประหยัด ไม่เอา เริ่มทีละน้อย เนาะแล้วก็อาใช้กินมั่งไม่กินมั่ง เข้าใจเนาะ
อืมพวกแบบเป็นคุณหมอจ่ายยาเอง
อ่า
เขาบอกให้ทานสามไม่เอาอ่ะฉันสองก็พออ่ะพวกเนี้ยนะคะ
อ่าเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็จะไปเปรียบเทียบกับพวกที่เขามาแชร์ประสบการณ์ไม่ได้พวกที่มาแชร์ประสบการณ์ในในไลฟ์หรือว่าในเพจของเราเนี่ยเขาจะรับประทานครบถ้วนอย่างน้อืยหกแคปซูลต่อวัน
อ ม อืม
แบ่งเป็นสองมื้อตามนี้เลยเนาะสามแคปซูลแล้วก็ค่อยลดลงมาเหลือสองแคปซูลหลังจากผ่านไปสองเดือนแล้วก็เหลือหนึ่งแคปซูลต่อมื้อได้ทีนี้มาดูรายละเอียดกันตามนี้
ค่ะ
สม่ำเสมอนะตรงเวลาทุกวันนะคะก็คือตามนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อต้องตรงเวลาด้วยเหรออาจารย์
อ่า หมายถึงว่าก็ก็ไม่ต้องถึงกับตรงนั้นเป๊ะแต่ถ้าทำได้มันก็นึกถึงออกไหมว่าของเวลามันเข้าสู่ร่างกายเราแล้ว
อ๋อ
มันก็ไปรันทำงานใช่ไหม
โอ
พอเสร็จ้แล้วพอมันรันทำงานหมดแล้วอ่ะพอเราเติมเข้าไปมันก็จะครบไซเคิลครบรอบมันก็ไปทำได้ดีนึกออกไหม
โอ้ อันนี้เป็นวิธีทำให้คุ้ม
<laughs> แต่ถ้าสมมุติไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันเนาะ
อื
เช่นอ่ะเช้าลืม
ม
โอเคกลางวันก็ได้เย็นก็ได้แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปสตาร์ทใหม่
อืม โอ้อย่างนี้เทคนิคถ้าคุณทานหกโมงเช้าหกโมงเย็นแล้วแบบมีวินัยสม่ำเสมอแบบนั้นตอนท้องว่าง
เนาะ เนาะ อ่า ใช่
รับรองคุ้มค่ะได้ผลเต็มแม็กซ์เลยนะคะ
นะคะ ค่ะถ้างั้นคุณรู้เตือนอีกทีหนึ่งเลยค่ะว่าสองเดือนแรกควรทานเท่าไหร่
ค่ะ สองคนเดือนแรกก็คือสามแคปซูลหรือสองแคปซูลก็ได้แต่เช้าและเย็นนะคะ
อ่าขึ้นกับน้ำหนักตัวที่ที่เว้นช่องเอาไว้ว่าสองแคปซูลเช่นถ้าหนักไม่ถึงห้าสิบกิโลเนี่ยเอาแค่สองแคปซูลเช้าเย็นก็พอ
ใช่ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเกินนั้นตัวเริ่มตัวใหญ่แล้วก็เริ่มเป็นสักสามแคปซูลเช้าเย็น
อืม แล้วถ้าร้อยกว่าล่ะคะ
เนาะ <laughs> มากกว่าก็เอาเอาแค่สามก็แล้วกันอย่าถึงขนาดนั้นเลยเนาะ
กินสี่ไหมคะ ค่ะโอเคจากนั้นเดือนที่สามลดได้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเดิมทานสามก็ลดเหลือสองแต่ถ้าเดิมทานสองอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งรีบลดใช่ไหมคะอืม
อือฮึ อ่าใช่ค่ะนะคะ
ยังทานสองต่อไปนะคะแล้วก็เดือนถัดไปคือเดือนที่สี่ห้าหกเนี่ยอาจจะประหยัดลดลงมาเหลือแค่หนึ่งแคปซูลเช้าเย็นได้ค่ะ
อ่าฮะ อ่าได้แต่ทั้งหมดตรงนี้ให้สังเกตตัวเองดูเนาะว่าเราผุมากแค่ไหน
อืม
ถ้าเราผุไม่มากก็คือสามแคปซูลเช้าเย็นสักสองเดือนนี้ได้ แต่ถ้าปรากฏว่าถ้าผุมามากแล้วได้ขอเป็นสักสามเดือนสี่เดือนแล้วค่อยลดค่อยปรับ
อืม อาจารย์เกี่ยวไหมคะสมมุติถ้าช่วงนี้เราแบบว่าอดหลับอดนอนใช้ร่างกายเปลือง
อืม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 อือฮึ
เราก็ควรจะทานสามเนาะ
ใช่ใช่อันนั้นก็คือหลังจากที่เราปรับโดสเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
โอเคบางช่วงเราใช้ร่างกายหักโหม
ค่ะ
เราก็ต้องรู้จักกลับมาปรับ
อืม
ทานเยอะขึ้นได้ไม่เป็นไร